เรียกว่าเป็นทัศนานุสตริยะ คือได้เห็นพระสงฆ์จำนวนมากมาย เห็นศรัทธาสาธุชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งศรัทธาในพระพุทธศาสนาที่บังเกิดขึ้น
ผู้ไม่มีบารมีจริงๆมันทำไม่ได้นะฉะนั้นการทำได้ที่ถือว่าเป็นบุญบารมีของผู้ที่วัดธรรมกายที่ได้จัดงานพร้อมทั้งลูกศิษย์พร้อมเพรียงสามัคคีกัน
ทึ่ง ใน การที่จัดระบบ ของวัดพระธรรมกายได้อย่างยอดเยี่ยมแสดงบ่งบอกออกถึงความสามัคคีในการจัดงานบุญงานกุศลในคราวครั้งนี้ ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกในโลกที่มีพระจำนวนถึง สี่หมื่น รูป ในการที่จะมารับถวายไทยทาน สิ่งที่เราน่าทึ่งที่สุดคือการที่เรามารวมตัวกันที่วิหารคดแห่งนี้ ซึ่งจะเป็นปรากฏการณ์ครั้ง ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการรวมตัวของพุทธศาสนิกชนแสดงบ่งบอกออกถึงความสามัคคีในการจัดงานบุญงานกุศลในคราวครั้งนี้เราจะได้ภาพ ที่งดงามออกไปสู่ทั่วโลกและคนทั่วโลกก็จะเห็นว่าความสามัคคีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สมแล้วที่มีสโลแกนบอกว่าพระอาทิตย์เป็นหนึ่งเดียว ฉันใดการรวมตัวความสามัคคีของเหล่าพุทธบริษัทก็จะเป็นเหมือนกับพระอาทิตย์หลายคนพอมาถึงแล้ว มาเห็นสถานที่แห่งนี้แล้วทึ่ง ใน การที่จัดระบบ ของวัดพระธรรมกายได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นระเบียบเรียบร้อยพระสงฆ์องค์เจ้าก็เรียบร้อยกัลยาณมิตรก็เรียบร้อย ทุกส่วนทุกสาขามารวมตัวกันในหนึ่งเดียวของโลกแสดงถึงวิสัยทัศน์และระบบการจัดการที่ดี ทุกแผนก ทำงาน เหมือนเดียวกันหมด ทั้งแผนกปฏิคมต้อนรับแผนกจัดการบริการในเรื่องของ บัตรนิมนต์รายชื่อพระสงฆ์ ในการต้อนรับแผนกจัดเลี้ยง ทุกสิ่งทุกอย่างขับเคลื่อน ไปด้วยองค์กรของวัดพระธรรมกาย ขอบุญญาบารมีในการที่กัลยาณมิตรทั้งหลายได้กระทำศิษยานุศิษย์ได้กระทำในวันนี้จงส่งผลบุญให้กับพระเดชพระคุณ หลวงพ่อธรรมชโยเราได้มีอายุมั่นขวัญยืนขอให้เป็นร่มโพร่มไทรและเป็นหลักชัยในการนำพระพุทธศาสนาสืบต่อไป
ก็น่าอัศจรรย์ว่า ที่สามารถให้คนเกิดศรัทธานั้นแหละ เข้ามาสู่สถานที่นั้นก็เป็นสิ่งที่ดีได้เห็นรูปแบบแล้วการบริหารจัดการนั้น ก็เห็นมานานแล้ว ยี่สิบ สามสิบ ปีแล้วก็เห็นว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยและ การบริหารจัดการที่ดีและสามารถ สร้างศรัทธาให้คน ทั่วโลกก็ว่าได้ คนจะได้เกิดศรัทธาแต่ละคนนั้นมันยากอยู่นะขออนุโมทนา ในการจัดการทำได้สร้าง พื้นฐานให้แก่พระศาสนา ให้ความมั่นคงแก่พระพุทธศาสนา แม้ส่วนอื่นนั้นอย่างน้อยๆเราก็ให้คนได้เกิดศรัทธา นั้นก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วเพราะศรัทธาเป็นสิ่งที่นำมาแห่งความเจริญ อันอื่นเราไม่ต้องไปพูดถึงขอให้ว่า เรามีศรัทธานั้นแหละนั่นจะเป็นประโยชน์ต่อเราทั้งหลายจึงขออนุโมทนา ในการที่ได้ เป็นตัวแทนของคณะสงฆ์ ที่ได้นิมนต์มาทั่วประเทศในครั้งนี้
มีความภาคภูมิใจ อิ่มอกอิ่มใจมาเห็นบุญบารมีของหลวงพ่อธรรมชโยนี่แล้วเนี่ยพร้อมทั้งลูกศิษย์ลูกหา ได้มานี่นะ การจะจัดงานได้อย่างนี้นะ หายากมากเรียกว่าไม่มีแล้วนะ เรียกว่าเป็นอาจจะว่าเป็นครั้งแรกหรือว่าเป็นมีแห่งเดียว ที่จะจัดรวบรวมคนได้มากและพระสงฆ์ได้มาก สี่หมื่น กว่าวัดนี่เนี่ยไม่ใช่น้อย เป็นความสามัคคีมากๆเลยทีเดียวนะต้องพร้อมด้วยเหตุปัจจัยหลายอย่างนะ แล้วก็ผู้ไม่มีบารมีจริงๆมันทำไม่ได้นะฉะนั้นการทำได้ที่เรียกว่าเป็นบุญบารมีของผู้ที่วัดธรรมกายที่ได้จัดงานพร้อมทั้งลูกศิษย์ พร้อมเพียงสามัคคีกัน มาเห็นแล้วก็ญาติโยมก็พวกภาคภูมิใจได้มาร่วมทำบุญทำกุศลกันเพียงแค่ไม่เห็นก็สบายอกสบายใจต้องนึกถึงบุญบารมีว่า ผู้มีบารมีเท่านั้น อยู่ในที่ใดทำให้สถานที่นั้นเจริญรุ่งเรือง เรียกว่าให้ร่มเย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองไปและทุกคนก็ถือว่าเป็นคนมีบุญจึงค่อยได้มาร่วมกันทำบุญแล้วก็คนเคยสร้างบุญร่วมกันมาจึงค่อยมาได้มาร่วมกัน
จัดได้ดีมีความเรียบร้อย หาที่ไหนไม่ได้แล้ว คงไม่มีที่ไหนจะจัดได้อย่างนี้ เรียบร้อยดี ทุกอย่างแม้แต่คนเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนก็เงียบ ทางวัดที่หลวงพ่ออยู่มีเก้าคนสิบคนก็เสียงเกี้ยว พระเทศก็เทศกันไปนั่นก็คุยกันไป แต่ที่นี่เงียบ มาหลายสิบครั้งแล้วแต่ว่าก็เหมือนเดิมนั่นแหละนะมาแล้วสบายใจ
เมื่อได้รับอาราธนามาก็มีความรู้สึกปิติยินดี เมื่อมาถึงสถานที่แห่งนี้แล้ว ความรู้สึกปิติยินดีเพิ่มมากขึ้น เรียกว่าเป็นทัศนานุตริยะ คือได้เห็นพระสงฆ์จำนวนมากมาย เห็นศรัทธาสาธุชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งศรัทธาในพระพุทธศาสนาที่บังเกิดขึ้น ที่สามารถได้เสียสละกำลังกายกำลังทรัพย์กำลังสติปัญญา จัดงานครั้งนี้ให้สำเร็จ เป็นการประกาศความศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนาให้บังเกิดขึ้น คนอื่นที่ศรัทธายังไม่เต็มที่ ได้เห็นสิ่งเหล่านี้ก็จะได้เป็นสิ่งที่เพิ่มพูนศรัทธาให้บังเกิดขึ้น และจะเป็นโอกาสชักจูงคนให้มาทำความดี หัวใจก็คือการทำดี คิดดี พูดดี ก็จะเป็นเหตุทำให้โลกของเรานี้อยู่อย่างมีความสุข เพราะฉะนั้นการจัดงานครั้งนี้ถือว่าเป็นการทำบุญครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่ง หลังจากที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ผู้มาร่วมในงานที่นี้คือผู้มีบุญ และก็ได้สร้างบุญ อานุภาพของบุญนี้ก็จะคุ้มครองรักษาให้พวกเรา ให้ประเทศชาติบ้านเมือง ให้โลกของเราได้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข จึงขออนุโมทนากับท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย แล้วก็กราบอนุโมทนากับพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ผู้เป็นต้นบุญของลูกศิษย์ที่ทำให้เกิดงานครั้งนี้ ขอให้ทุกท่านเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนา ทุกท่านทุกคนเทอญ
มหาสังฆทานสี่หมื่นวัดทั่วไทย ร่วมใจน้อมถวายบูชาธรรมคุณครูไม่ใหญ่แปดสิบเอ็ดปีฉลองชัยโลกาสว่างไสวบุญขยายครบจักรวาล